ค่ะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวน้องมีน่าพี่ดอกคูณนะคะพ่อคอนให้เอาเชือกน้องมันนี่กับมักมีมันนะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะน้องพ่อควานนี่ ทำไปฝากน้องมันนี่นะคะ แล้วก็น้องมักมีนะคะ เป็น ปลอกคอนะคะ เป็นเชือกคอเนาะแม่แม่จ๋า เดี๋ยวเราจะพามีน่าไปอาบน้ำนะคะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พ่อควานถอด โซ่ออกก่อน มีน่าสวัสดีค่ะแม่แม่หรือยังลูก สวัสดีค่ะสวยๆหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยังคะ ดู สวัสดีค่ะกัน โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่อาบน้ำเด็กๆนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปอาบน้ำนะคะแม่แม่ นี่อุ้ยทำไมเอาหัวจุ่มน้ำอย่างนั้น อาบน้ำตอนเย็นนะคะแม่แม่ แม่แม่ดู เปียก <laughs> เปียก ค่อยๆว่ะลูก แม่แม่ สวัสดีค่ะ ถึงน้องอาบน้ำนะคะแม่แม่ ถอยลูกถอยไปไหนนั่น โอ้จะอาบน้ำฝั่งนี้ นี่แม่แม่พ่อไม่ต้องอาบหนูอาบเอง อู้ พ่อไม่ต้องอาบให้หนูอาบเองเลยแม่แม่ค่ะห้ามขึ้นเด้อลูกขึ้นไม่ได้ นี่ <laughs> โอ้มีความสุขนะคะน้องแม่แม่จ๋า โอ้โห โอ้โหดูท่าก่อน โอ้โหแม่แม่ดู ไปทางนู้นลูกพ่ออยู่นู่นไปทางนู้นเร็ว ถอยถอยเก่งมากเก่งมาก
มาเถอะขึ้น มา เถอะ
มีน่าทำไมสนุกจังเลยนะคะแม่แม่ แม่ต้องได้อาบน้ำกับมีน่าเด้อแม่แม่จ๋าดูอะ สนุกมากเลยแม่แม่จ๋าโตแล้วนะคะ มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะตัวเล็กนิดเดียวเองแม่แม่ ตัวนี้โอ้โหโตเป็นสาวแล้วแม่แม่จ๋า เป็นสาวสวยนะคะ
โอ้ย
ดูสองเชือกนั้นอยากอาบน้ำด้วยแม่แม่ดู มันนี่กับมากมีอยากอาบน้ำแล้วอยากอาบน้ำแบบพี่มีน่าแล้ว
มีบ่ ตัวไหน เงาสำไหน ได้ถ่ายรูปมาบ่ เอาตัว งานกระเด็นอยู่ไผ ถามเบิ่ง
นี่โอ้โหแม่แม่
ฮะ
โอ้โหพุงพุงแม่แม่ค่ะ
เอาเราเบอร์โทรไผอยู่นั่นเนี่ย
ดูพุง โอ้ลุกไม่ขึ้น
ถาม
โอ้
งานกระเด็นของไผพ่น
ลุกไม่ขึ้นแล้วแม่แม่ดูนี่โอ้ โอ้ย
ฮะ
โอ้ยแม่แม่ค่ะดูโอ้ย
เสียพ่น
โอ้ย
จะขายเพลงบ่ล่ะ
แม่แม่ดูค่ะ
ซื้อยังสั่ง
โอ้
ผู้ไทย ไทยกับคุณแผนนั่นเด้ สร้างโพนมันโทรถามมาเบิ่งให้
นี่ โอ้โอ้ยโอ้ยแม่แม่ดู โอ้ความสุขนะคะ
เบิ่งน้ำคลิปที่มันี่สั้นๆ
น ดูท่าก่อนแม่แม่ดูค่ะ
ถ่ายลง
โอ้โอ้ย
ว่าใช่
ความสุขของเด็กน้อยได้เล่นน้ำนะคะแม่แม่ เออ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวคือ
พอแล้วไป ดูดูเอ้ยเอ้ย ไม่อยากกลับด้วยแม่แม่ดู ไม่กลับด้วยไหมพ่อหนูยังเล่นสนุกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวไปกินผลไม้นะคะเนาะ
โอ้
วันนี้ขอบคุณพี่แอนด้วยจ้า นะคะที่ออเดอร์ผลไม้ไว้ให้เด็กๆนะคะ เชือกละ10ตะกร้าค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไปกำลังมาบ่
มาแล้ว จ้าหลงหลงสวัสดีครับยังสวัสดีครับแม่แม่ มีหน้ามาแล้วค่ะ อันนี้บ้านเด็กๆนะคะเนาะ น่าอยู่นะคะแม่แม่จ๋าฝนตกก็ไม่เปียกแล้วนะคะ มีหน้าทำไมปุ๊ปุ๊อย่างนั้นลูกทำไมตะมุตะมิอย่างนั้น <laughs> เด็กน้อยตะมุตะมิเชียวนะคะแม่ ไปแอบเอาของกินมาก่อน ก่อนเข้าบ้านนะนี่ต้นสับปะรดเราเพิ่งลงไปนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ ได้เพียงครึ่งรถนะคะแม่แม่ เพราะว่าคนเอาสับปะรดเอาไม่ทันนะคะ เพราะว่า ช้างเยอะนะคะแม่แม่ค่ะ ก็เลยต้องแบ่งกันคนละครึ่งรถก่อนนะคะ400คะแนนนะคะแม่แม่ เดี๋ยวรอบหลังเราก็สั่งปกติบ้านน้องขวัญสั่ง1รถนะคะน้องแม่แม่จ๋าแล้วทีนี้ ทาง คนขนนะคะสับปะรดนะคะ คนวิ่งสับปะรดก็ วิ่งไม่ทันนะคะน้องแม่แม่จ๋าก็เลยต้องแบ่งกันคนละครึ่งพอที่ให้เด็กๆได้ทานก่อนนะคะ เด็กน้อยอาบน้ำเสร็จอู้ดูหน้าสิดูหน้าเด็กน้อยสิแม่แม่ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะแม่แม่จ๋าอู้ยเสียงเคี้ยว อร่อยมากนะคะ สับปะรดต้นใหม่ๆสดๆนี่โอ้ยชอบมากนะคะแม่แม่จ๋า อย่าตอนซอยจ้ากินยัง มีน้ามาเลย กระมังสีเขียวนะคะเนาะ สองกระมังนะคะแม่แม่สีดำของพี่อ้วนนะคะ สีเขียวของน้องนะคะแม่แม่จ๋า ใครจะกิน อันนี้นะผลไม้นะคะพี่แอนให้นะคะนี่นะคะ10ตะกร้านะคะขอบคุณค่ะสวยๆก่อนสิลูก อู้เจ้าวันมา นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอนมากๆจ้า ค่อยๆกิน พี่ดอกคุณยังไม่เลิกงานนะคะแม่แม่จ๋า นี่อร่อยนะคะแม่แม่เดี๋ยวพี่ดอกคูณเลิกงานมาเราก็จะเอาผลไม้ในกะละมังให้พี่ดอกคูณนะคะ พี่อ้วนยังไม่เลิกงานค่ะ <coughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอนด้วยจ้านะคะเนาะที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆให้เด็กๆในวันนี้นะคะ
เครื่องตะไนกัน
20 ตะกร้านะคะ ขอบคุณค่ะ
เครื่องตะไนกัน
ขอบคุณมากๆนะคะ เอาอร่อยเชียวแม่ดูงามค่อยๆกินลูกหกหมดแล้ว อุ้ยหลงแม่เกือบชนหนู อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ แม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะแม่ๆจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านเราด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ เจ้าหลงด้วยค่ะเจ้าหลงสวัสดีครับนี่สวัสดีครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ๆ